สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค ครับ วันนี้มา service งานนะครับ ชุดสูบน้ำบาดาลนะครับไฮบริดโจไดสองแรงนะครับ อันนี้ติดตั้งไปสองปีแล้วนะครับ หมดประกันไปแล้วแหละนะครับ พอดีมา เปลี่ยนกล่อง control ให้ใหม่นะครับ พอดีลูกค้ารีบใช้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับ แผงอันนี้เราต่ออยู่ที่แปดแผง นะครับ อันนี้คือ มีไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ ไฮบริดพันห้ามีเบรกเกอร์ฝั่งไฟฟ้านะครับ เอ ซี มี surge DC นะครับ แล้วก็มี ไอตัว เบรกเกอร์ DC ให้ด้วยนะครับ การทำงานนะครับไฮบริดทำงานยังไงนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นผสมไฟนะครับ ได้ทั้ง DC และ AC ยกเบรกเกอร์พร้อมกันได้เลย กรณีที่ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มามากนะครับ มันก็ดึงโซล่าร์ดังดึงไฟฟ้าน้อย จากโซลาร์เซลล์มาน้อยมันก็ดึงไฟฟ้ามากนะครับ อันนี้คือลักษณะของการผสมไฟ แต่ถ้าเป็น AC DC มันจะเป็นการเลือกใช้งานซะมากกว่านะครับ ไฮบริดมันผสมยังไงดูได้ยังไงนะครับ คือณตอนนี้ ใช้ร่วมกันนะครับ ทั้งเบรกเกอร์ไฟฟ้าและโซล่าเรายกร่วมกัน โซลาร์เซลล์ ตอนนี้แค่หนึ่งแอมป์นะครับ หนึ่งจุดสาม นะครับ ไฟฟ้า นะครับ สักครู่นะครับ ไฟฟ้ากินกระแสอยู่ที่สิบแอมป์นะครับ ทีนี้ถ้าผมลองปิด โซลาร์เซลล์ลงนะครับ เห็นไหมครับ กระแสไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้น นะครับ ไปที่สิบสองแอมป์ครึ่งเลยนะครับ อันนี้คือคือมันไฮบริดกันอยู่ ถ้าเราใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือมันจะกิน อันนี้ผมปิดปิดอ่าโซล่ามันก็กินไฟฟ้าเยอะขึ้น ทีนี้ผมเปิดโซล่า พอไฟจากโซล่ามาเห็นไหมครับ ไฟ AC จะกินน้อยลง อันนี้คือลักษณะการทำงานของไฮบริดอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับ ประมาณนี้ ถ้ากรณีที่แดดมาแรงกว่านี้นะครับ ไฟฟ้าตัวนี้ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการผสมไฟร่วมกันนะครับ การทำงานก็ อ่าตัวนี้มันมันโวลต์ไอ้ DC นะครับที่ เริ่มต้นที่ อ่าตัวนี้น่าจะเป็นเก้าสิบโวลต์นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าถ้าพี่มีอยู่สามแผงสี่แผงพี่ก็สามารถต่อได้นะครับ สามแผงสี่แผงต่อได้ไม่จำเป็นต้องใส่แปดก็ได้นะครับสามแผงสี่แผงต่อได้มันก็ ผลิต กำลังไฟจากแผงก็ผลิตได้เท่าเท่าที่มันนั่นนี่ได้ที่เหลือก็เอาไฟฟ้ามาร่วมนะครับ อ่าแต่กรณีที่ที่เรามีแผงเยอะหน่อยนะครับ แดดมาแรงๆก็เราแทบจะไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะครับโซล่าล้วนๆนะครับ อันนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีไฟฟ้ากับโซล่าร่วมกันอย่างเงี้ยนะครับ ปั๊มเราทำงานได้เต็มที่ตลอดนะครับ รอบมันไม่ตกนะครับ เรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นโซล่าปุ๊บอย่างเดียวเนี่ยรอบมันจะมันจะขึ้นลงตามแดดนะครับ อันนี้รอบจะอยู่อย่างนี้เลยครับสามพันสองตลอดนิ่งๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้คงรีวิวประมาณนี้นะครับ ชุดนี้ต่อขึ้นแท้งนะครับ แล้วก็ใส่ใส่กับระบบสปริงเกอร์ในสวนในบ้านสวนนะครับ พอเป็นแนวทางครับ คลิปนี้รีวิวเท่านี้ สวัสดีครับ